ทุกผู้ทุกคนนะครับค่อยๆเดินค่อยๆเดินเอาไม่ต้องรีบร้อนนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับแจ้งเพิ่มเติมนิดนึงนะครับหลังจากที่ท่านเจ้าคณะตำบลเปล่านะครับพระอาจารย์ปราโมทอภกโรนะครับท่านก็ได้ มีการกับการที่ว่าไอ้ พูดให้พ่อพี่น้องไอ้ชาวทางท่านฟังนะครับว่าช่วงนี้นะครับในนามของปกครองอำเภอก็มีข่าวแจ้งเหมือนกัน ล่าสุดนะครับเมื่อวันที่ยี่สิบสามนะครับที่วัดป่านิมิตร บ้านโนนสูงตำบลแขมนะครับพระพุทธรูปทองเหลืองหายขึ้นกันนะครับตอนนี้เยอะมากนะครับก็ฝากถึงท่านผู้นำด้วยนะครับนอกจากเนื้อว่าพระคุณท่านที่จำพรรษาอยู่วัดแล้วพี่น้องเฮานะครับตลอดจนผู้นำหมู่บ้านต่างๆซอยกันเบิ้งซอยกันแง่งนะครับสิ่งไหนที่มันผิดปกตินะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับกับการที่มีรถต่างทางต่างถิ่นต่างต่างจังหวัดนะครับเข้ามาบริเวณวัดอาจจะมีการมาสำรวจในส่วนของพระพุทธรูปที่เป็นทองเหลืองนะครับมาเบิ่งแง่งโน่นนี่นั่นหากว่าไม่ผิดสังเกตให้ท่านแจ้งผู้นำนะครับแล้วก็ควบคุมกับการที่ว่าเบิ่งแง่งซอยกันโดยคณะกรรมการหมู่บ้านนะครับเพื่อกับการที่ว่าบ่ให้เกิดในสิ่งที่ไม่ควรจะเกิดนะก็คือการลักนะครับพระพุทธรูปซึ่งเป็นสิ่งที่เฮาเคารพนับถือเฮาก็เก็บได้มาตั้งแต่โดนนะตั้งแต่ตั้งแต่แต่ไหนแต่ไรนะครับเป็นพระครูบ้านครูเมืองเฮาเบิ่งแง่งซอยกันนะครับในการป้องกันก็คือมีอะไรก็ตามแต่หากว่ามันผิดปกติ ร่วมด้วยช่วยกันเบิ่งแง่งซอยกันนะครับนี่ก็คือในส่วนที่เกี่ยวกับขอบคุณครับปากกาเนาะเพนเพนปากกาเขาว่า ครับขอบคุณขอบคุณท่านผู้นำทุกทุกหมู่บ้านนะครับท่านผู้ใหญ่บุญรวบพิศวงนะครับผู้ใหญ่บ้านหนองเตากินเขาน้ำกันก่อนด้วยท่านชาติชายท่านสวัยท่านเยาวภาพร้อมกับผู้ติดตามหลายผู้หลายคนนะครับผู้นำทุกทุกท่านนะครับยังไม่มีภารกิจก็อยู่ร่วมรับประทานอาหารกันก่อนนะครับ เดี๋ยวจะสักครู่นะครับตอนนี้พระคุณท่านก็คงจะฉันภัตตาหารเพียงเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อพี่น้องชาวสังฆทานนะครับที่อยู่ตาม ที่ว่าศาลาต่างๆครับด้านหน้าพระคุณท่านที่ฉันอาหารนะครับหลังจากที่ท่านฉันแล้วกับพี่น้องเข้ากับกินข้าวห่วมผ้ากินปลาห่วมถ้วยกินกล้วยห่วมหวีน้ำกันก่อนยังคอยเดินทางกลับอิ่มบุญอิ่มทองน้ำกันนะครับแล้วท่านผู้นำก็เชิญเชิญนะครับเด้อ เอาเชิญครับท่านผู้นำนะครับด้านทิศใต้พระอุโบสถเลยนะครับพอเพิ่นได้มีการจัดแจงแจงเตรียมในเรื่องข้าวปลาอาหารเรียบร้อยแล้วในส่วนของโรงทานนะครับขอบบุญขอบคุณเจ้าภาพโรงทานทุกๆโรงทานนะครับที่มาให้บริการขอบคุณไปยังผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลจอมจิตนะครับท่านผอ.สันติเสนานะครับที่ท่านได้นำพานักเรียนมาให้บริการเรื่องน้ำดื่มนะครับน้ำดื่มบริการชาวสังฆทานผู้ใจบุญทั้งหลายที่ได้เดินทางมาร่วมทำบุญมหาสังฆทานที่วัดชุมโงในวันนี้นะครับขอบคุณขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ฝนตกอากาศเย็นสบาย ฝนรินมาเรื่อยๆ ฝนรินอากาศเย็นฝนตกไม่หยุดเลยวันนี้พายุเข้า พายุเข้าฝนตกบ่หยุดรินมารินมา เทลงมารินเทลงมา ฝนตก บ่หยุด